ทำไมถึงมอบตัว
ครับผมผมก็ อยากได้ความยุติธรรมครับเพราะผมไม่ผิด ผมตั้งผมมั่นใจว่าผมไม่ผิดนะ
อืม
แล้วก็พอด
เพราะอะไรเราถึงไม่ผิด
ี เพราะผมผมมั่นใจว่าผมไม่ผิดแล้วกัน นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาพูดไปก่อน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเจอหลายอย่างนะฮะ เพราะผมก็เจอกดดันเยอะ นะ ส่วน อะไรเนี่ยคือผมบอกตรงว่าผมไม่ไว้ใจใคร แล้วใครจะช่วยผมได้ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมคิดอยู่ ผมเลยรู้จักผู้ใหญ่คนหนึ่งที่อยู่ในกรุงเทพ นะ ผมก็เลยติดต่อแก ให้ติดต่อท่านรองภานุ เพราะว่า ความยุติธรรมมันมันพูดยากนะ
เชื่อมั่นในตำรวจไหม
พูดยาก ครับ
เชื่อเชื่อในความยุติธรรม
ผมก็เลย เห็นความดีของท่านเคยทำงานมาเยอะ ยอมรับอยู่ผมเลย ให้ท่านติดต่อมา เพื่อติดต่ออีกบุคคลหนึ่งให้
วันวันนั้นคุณมากี่คนนะ
คนเดียวครับ
ยืนยันว่าคนเดียวคุณชาดาบอกเห็นสองคนกระบะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ ให้พันก็ได้ครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรครับ
ผมเปิดแค่ไอ้สปอตไลท์กับไอ้แค่นี้เฉยๆครับแซงเฉยๆด้านขวาแล้วมันมีรถ ที่ว่าอยู่ด้านหน้าอีกคันหนึ่ง แล้วคราวนี้ช่วงหน้าตรงนั้นอ่ะมันเป็นโค้ง ผมซึ่งผมขี่รถประจำอยู่แล้วตรงนั้น ผมก็ เปิดไฟเลี้ยวแซงแล้วผมก็พริบไฟ คือไฟตาแล้วผมก็เปิดไฟเลี้ยว ซ้ายอีกทีหนึ่งเมื่อแซงรถคันที่ผ่านไปแล้ว บังเอิญที่ว่าจังหวะนั้นแหละ ปาดเข้าไปช่วงโค้งมันก็เกือบถึงแล้วฮะ พอปุ๊บ คันหลังก็เปิดไฟสูงใส่ผมเลย
เราแทรกตรงกลางเหรอครับ
แล้ว
แล้ว
แทรกตรงกลางเขา
ถูกต้องครับ
ไปแทรกตรงกลางแล้วก็โดนโดนเขาตบ
ผมไม่ตบครับไม่มีใครตบใครครับผมแซงอยู่เฉย
ไม่ไม่รถ
ใครใครเป็นคนใช้อาวุธก่อนครับ
รถตบมา
คันหลังครับ
คันหลังนี่หมายถึงพาโดหรือ บี เอ็ม ฮะ
ผมไม่รู้จักครับไม่ว่าใคร
แต่รู้ว่ารถมาจาก
รถคันหลังครับ
ยิงยิงมากี่นัดครับ
เดี๋ยวให้เขาเล่าให้เขาเล่าเป็นเรื่องก่อนดีกว่าเดี๋ยวเล่าเป็นเรื่องก่อนเล่าเป็นเรื่องเดี๋ยวค่อยฟังค่อยฟังเออ
เขา เอาให้ผมเอาเหตุการณ์เอาการจริงก่อน
ยิงมากี่นัดครับ
ผมไม่ทราบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเล่าเป็นเรื่องก่อนดีกว่าให้ให้เขาเล่าเป็น step ก่อนดีกว่าเออ
ให้เขาเล่าดิให้เขาเล่าเล่าให้จบก่อนเออ
คือผมแซงคันที่ผมแซงมาได้ปุ๊บผมก็ stop ไฟแล้วข้างหน้าเป็นทางโค้ง ผมก็เปิดไฟเลี้ยวอีกทีหนึ่งแล้ว stop ไฟอีกทีหนึ่งครับ คันหลังก็เปิดไฟแต่สูงใส่ผมผมยกสปอตไลท์แล้วผมก็เอาลงซึ่งสปอตไลท์อันนั้นน่ะผมก็มีผ้าคลุมนะครับ ผ้า ผืนละยี่สิบเก้าบาทนี่แหละครับผูกติดไว้ครับ แล้วพอขับไปปุ๊บผมยกสปอตไลท์ผมก็สปอตไลท์ลงปุ๊บรถเก๋งคันหน้าผ่านไปตรงโค้ง รถผมไปแทนตรงโค้งเสียงปืนก็ดังแล้วครับ มันเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็พอเข้าทางตรงผมวิ่งทางตรงปุ๊บ รถคันที่ตามตูดมาตรงปุ๊บก็ ต่ำต่ำต่ำมาตลอดเลยครับ ผมก็ใกล้ถึงโค้งตรงศาลาสามแยก ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เชิญท่านผ่านเลยครับ ผมก็พูดหยาบๆภาษาบ้านนอกนะครับตีนเคลียร์ปืนใต้เบาะไอ้ที่วางพักเท้าผมก็ขึ้นลำเลยครับ แล้วก็ปล่อยก็แซงแล้วผมมันเป็นช่วงทางโค้งนิดนึงผมหลบข้างหน้าเป็นสะพาน ผมรู้แล้ว ก็คือคุณวิ่งไปเลยเขาวิ่งแซงปุ๊บเขา เสียงปืนตั้มตั้มตั้มมาผมสวนไปสามนัดครับ แล้วก็วิ่งไปปุ๊บเลยสะพานไปปุ๊บเขาก็เสยสายไฟผมก็เห็นนะ ไฟลุกแป๊บผมก็เห็นครับแล้วผมก็ปิดไฟตาผมก็ใช้รถเปิดไฟหรี่ไปครับ แล้วผมตอนนั้นก็นี่เลยครับหนีไป หักเอาสปอตไลท์ออกแล้วก็เอาปืนมาโยนทิ้งตรงไอ้ข้างหลักโมเนซ่าเนี่ยครับ ถ้าผมตายตั้งแต่นัดที่ว่าโดนยิงที่แรกเลยครับแต่ผมไม่ไม่นั่นแต่คราวนี้สิ่งที่ผมทำก็คือ ในส่วนหนึ่งตรงโค้งนั้นน่ะมันไม่ได้อะไรเกิดขึ้นหรอกผมไม่ได้ตั้งใจ แต่เพียงแค่ว่าป้องกันชีวิตผม
ครับ
ผมคุณมีผมก็ลองดูแค่นั้นเองครับผมไม่ได้อะไรผมไม่ได้ท้าทายอะไรทั้งนั้น
ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องซึ่งหน้า
ชีวิตผม ครับ ไม่มีครับผมก็กราบขอโทษท่านแล้วกันและครอบครัว ผมไม่ได้ตั้งใจ
คุณคุณมั่นมารู้นานไหมครับว่า
เขามีจิตใต้สำนึกทุกคนแล้วครับคนขับรถอะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ว่า จะรู้การอภัยหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะว่า ผมขับรถผมก็รู้ ผมขับรถเร็ว คนอื่นขับเร็ว ก็คือมีประโยชน์คือถามว่าผมขับเร็วจริงแต่ผมไม่ได้ว่าจะต้องไปปื๊ดป๊าดแซงใคร ในการขับรถคือเขาการขอทางหรืออะไรเงี้ย ก็ ผมเข้าใจ เมื่อเขาเร็วเชิญผมไม่ได้ไป
คุณมั่นครับเมื่อตำรวจเนี่ยมุ่งไปที่รถมิตซูบิชิสตราด้าตามที่ให้พยานให้การเนี่ยคุณมีความรู้สึกไงตอนนั้น
ความรู้สึกผมก็ปกติแล้วครับ เพราะผมรู้อยู่ว่าเป็นใคร แล้วแต่ครับ
ก็เลยเอาเอารถไปปรับปรุงเพื่อจะ
ครับก็แล้วแต่เขาจะคิดกันแต่ผมไม่ไม่อะไรก็คือผมทำผมอยู่ตรงเหตุการณ์ผมรู้แค่นั้นครับ
รู้ว่าไม่ใช่
เพราะคนอื่นผมก็ถ้าถามว่าถ้าไม่ได้ท่านรองพานุผมก็ยังไม่เข้านะผมบอกตรงผมจะขายหมดอยู่แล้วครับรถน่ะ
อืม
ผมบอกตรงเลยผมกะเขมรแล้วครับ
อืม
แค่นั้นเองแต่ทีนี้ความรู้สึกของผมคือ ได้ยินเกียรติศักดิ์ท่านผมก็เลยว่าโอ้เลยให้คนหนึ่งที่ผมรู้จักนี่แหละ
อืมอืม
ผู้ใหญ่ที่ในกรุงเทพประสานงานมาแค่นั้นเอง
อืม
พอเข้ามามอบตัวนี้คือจะขอสู้คดีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มี ก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงครับ เพราะผมก็ถามว่าผมไม่ได้มีเงินมีทองอะไรขนาดนั้นครับ หากิน เช้าค่ำมันไม่ได้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านครับ
โอเคไหม
แค่นั้นครับ
โอเคเดี๋ยวไปทำแผนนะ